แล้วถ้าการย้ายแอนพรมมาไว้ในตู้เลี้ยงใหม่ควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
สิ่งที่ควรระวังก็คือ เป็นสำหรับทุกแอนเลยครับก็คือการเดิน การที่เขาเดินไปไหนต่อไหนอย่างเช่น เขาอาจจะ อย่างสมมติแอนตัวอื่นนะครับ อย่างพวกก้นม่วงละกันอย่างสมมติแอนก้นม่วงเนี่ยเขามักจะเดินขึ้นกระจกเดินขึ้นหินเดินไปทับปะการังอะไรก็ได้แล้วแต่ เนาะ แต่ว่าตัวแอนพรมเนี่ย จะดีอยู่หนึ่งอย่างก็คือเขาจะไม่เดินขึ้นกระจกมักจะไม่เดินขึ้นกระจก สองก็คือเขา จะอยู่ที่ทรายเป็นหลักแต่คราวเนี้ยมันจะเดินเดินก็คือเดินตรงทรายตรงพื้นนี่แหละเพราะส่วนใหญ่อะเขาจะเอาฐานของเขาอะครับ ไปติดกระจกข้างล่างแล้วเขาก็เดินลากทรายไปเรื่อย
เขาอาจจะไม่เดินไปทั่วใช่ไหมครับแต่ว่า
ๆใช่
อาจจะมีการหลักๆคือเดินบนทราย แต่ไม่ค่อยเดินบนกระจก
ใช่
ประมาณนี้เลย
ใช่ใช่ ไม่เดินแบบกระจกข้างๆเงี้ยครับมันจะไม่เดินขึ้น